บสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ช่องตั๋งตู๊ดตู๊ด channel ฮะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวชาวบ้าน วันนี้วันที่ 27 เดือนกันยายน 2567 ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับเงินหมื่นดิจิตอลจากทางรัฐที่ช่วยมาในกลุ่มบอบบางเฟสแรก ข่าวก็มีอยู่ว่ามีชายวัย 49 ปี ดีใจได้รับเงินหมื่นจากทางรัฐ ซื้อเหล้าฉลอง เมาหนักเสียหลักตกคลอง วุ่นวะวุ่นวาย กู้ภัยนักประดาน้ำ วุ่นกันเลย วุ่นทั้งกู้ภัยนักประดาน้ำ ช่วยกันหาวุ่นวายเลย เตชะบุญนะฮะ สุดท้าย ดีที่ไม่ตายอ่ะ สุดท้ายเดินขึ้นมาจากคลองเอง ดีนะที่ไม่ตาย ได้เงินหมื่นจากทางรัฐ เมาจนหัวปิ้นเลย ก็เป็นข่าวที่เตือนสตินะฮะ ได้เงินมาแล้วก็โปรดระมัดระวังในการใช้จ่าย เงินทองมันหายาก ก็ขอขอบคุณภาพข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ ท้ายคลิปก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดหมากกระดิ่งด้วย ไว้เจอคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย